รายการพุทธแบบเซนวันนี้คือวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็นการอ่านจากหนังสือพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นบทที่ สิบเจ็ด ต่อจากบทที่ สิบหก เมื่อวานนี้นะครับ บทที่ สิบเจ็ด ชื่อว่า ปราศจากผู้เป็นสุขและผู้เป็นทุกข์ ปราศจากผู้เป็นสุขและเป็นทุกข์นะครับ มีเนื้อหาสาระของบทที่เจ็ด ในหนังสือพลิกทุกข์สู่สุข อย่างฉับพลันดังนี้นะครับ ปราศจากผู้เป็นสุขและเป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาดูกายและจิตตามหลักของโลกุตตรธรรมแล้ว มันก็เป็นแต่เพียงก้อนธาตุหรือก้อนทุกข์เท่านั้นที่มันเจ็บปวด ที่เรียกกันว่ากายป่วยไข้อะไรขึ้นมานั้น มันก็คือความไม่เที่ยงของก้อนทุกข์ ก้อนทุกข์มันเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่ตัวตนเจ็บปวด ป่วยไข้แต่ประการใดนะครับ เป็นแต่เพียงชื่อเรียกสมมุติขึ้นมาว่าเจ็บปวด ป่วยไข้ แต่เพราะจิตมีอวิชชาจึงไม่รู้ว่ากายและใจนี้คือก้อนทุกข์ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดกาลตลอดเวลา จิตที่มีอวิชชา ไม่รู้ว่ากายนี้ไม่ใช่ตัวตน ไม่รู้เห็นว่าภายในกายร่างกายและจิตใจนั้น มันว่างจากตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเรา ดังนั้นเมื่อร่างกายเกิดสภาวะเปลี่ยนแปลงที่เรียกขานว่าทุกข์ จิตก็จะแส่สายวุ่นวาย ดิ้นรนอยากได้สุข เกลียดความทุกข์ เพราะไม่รู้ว่าความสุขนั้นไม่มี แต่เป็นการเปลี่ยนแปลง ซึ่งถ้าจิตใจไม่รู้แจ้งเห็นจริงและ ไม่มีสติ ไม่มีความสงบ ตั้งมั่นแล้ว ก็มีตัวตนเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลาจนกว่าจะสิ้นลมหายใจ ที่คนทั้งหลายสมมุติเรียกกันว่าตายนั่นเอง สำหรับปุถุชนแล้ว ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ได้ดิ้นรนใฝ่คว้าแสวงหาสิ่งที่ตนเองพึงพอใจหรือตนอยากได้ที่ตนอยากมีอยากเป็นที่รวมเรียก กันว่าตัณหานั่นเอง เฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เห็น เป็นตัวตนล้วนอยากจะทำให้คนอื่นทำให้ถูกใจตัวเอง ถ้าตัวตนไม่สมหวังก็จะกลุ้มใจหรือเครียด ก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าโกรธหรือเกลียด ถ้าตนสมหวังก็ยินดีปรีดาเกิดความรักความพอใจ จากนี้จึงอาจจะกล่าวได้ว่า ความรักความชังความชอบไม่ชอบ ล้วนเกิดจากจิต ไปรับรู้สิ่งต่างๆที่เกิดกับจิต แล้วไปให้ค่าให้ความหมายหรือตั้งชื่อ <coughs> มันว่าคือความโกรธความเกลียดความโลภ ความหลงที่เรียกว่ากิเลสและตัณหาซึ่งบางคนเรียก บางคนบอกว่ากิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด ทั้งๆที่ทั้งกิเลสและตัณหา ไม่ว่าจะมีมากน้อยเพียงใด ล้วนเกิดจากความคิดปรุงแต่งหรือเกิดจากความรู้สึกนึกคิดที่จิตตั้งขึ้นหรือ ที่เรียกว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เท่านั้นเอง ผู้ใดรู้ว่าจิตเป็นผู้สร้างกิเลสตัณหาขึ้น มาจากความไม่มีอะไรเป็นความหลงผิดของจิตหรือหลงคิด ก็จะไม่เกิดความสุขความทุกข์ขอย้ำว่าที่เกิด ขอย้ำว่าที่เกิดเป็นทุกข์เป็นสุข เพราะเข้าใจผิดคิดว่ามีกิเลสตัณหาจริงๆทั้งๆที่เป็นสิ่งที่จิต หรือความคิดสร้างขึ้นเท่านั้นเอง สรุปว่าทั้งร่างกายและจิตใจ นั้น ล้วนแต่มีสภาวธรรมแห่งความเปลี่ยนแปลงและไม่มีตัวตนคนสัตว์อะไร มันเป็นทุกขังคือทุกข์ตามสภาวะของรูปนามของธาตุขันธ์ ธาตุขันธ์รูปนามก็เป็นสิ่งสมมุตินะครับ ไม่มีใครทุกข์ไม่มีใครเป็นสุขแต่อย่างใด นี่พูดทางปรมัตถ์ ถ้าพูดตามสมมุติก็มีคนเป็นทุกข์ แต่ถ้าพูดตามปรมัตถธรรมก็ไม่มีคนที่ไหนเลยนะครับ แต่เพราะความแต่เพราะไม่รู้จึงยึดมั่นว่าเราเป็นผู้รับผลในความทุกข์ และเป็นผู้ได้รับผลในความสุขนั้นๆอีกทั้งไม่ยอมรับรู้ไม่ยอมเข้าใจไม่ยอมเห็นให้ถูกต้อง ว่าสรรพสิ่งดำรงอยู่ในความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ไม่มีตัวตน เมื่อเกิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขึ้นกับกายและจิตก็บอกว่าเกิดสิ่งนั้น กับตัวตน ทำให้ตนต้องมีทั้งความสุขและความทุกข์ทั้งกายและใจ กระทั่งต้องเดือดร้อนกระวนกระวายไม่สงบใจ แต่เมื่อใดเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงว่าสรรพสิ่งตั้งอยู่ในความว่าง เห็นกายใจนี้มันเป็นก้อนธาตุไม่เที่ยงเป็นก้อนทุกข์ และก้อนธาตุนี้ไม่ใช่คำตัวตนและเมื่อความเจ็บป่วยเกิดขึ้นก็จะเห็นความเจ็บป่วยว่าไม่ใช่เรา เป็นผู้เจ็บป่วยตรงกันข้ามเมื่อใดใจไปคิดว่าเราเป็นผู้เจ็บป่วยและไม่รู้ว่ามันไม่เที่ยง และไม่รู้ว่ามันไม่ใช่ตัวเราก็ไปทำความเจ็บไข้ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ความเจ็บไข้ทวีความรุนแรงยิ่งขึ้น ถ้ารู้เห็นอยู่ว่าไม่มีเราและไม่มีใครเป็นผู้มีความทุกข์ จิตก็นิ่งได้เฉยได้กว้างได้ ไม่ได้แส่สายไม่อยากไม่มีอยากมีอยาก คือไม่มีความปรุงแต่งเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรือจะปรุงแต่งก็เป็นเรื่องของธาตุและขันธ์ ไม่ใช่ใครเป็นผู้ปรุงแต่ง ด้วยเหตุที่ไม่มีการปรุงแต่งเป็นตัวตนความทุกข์ก็จึงไม่มีเพราะเรา ไม่ยอมรับทุกข์นั้นว่าเป็นทุกข์ของเรา และเราไม่เข้าไปในความทุกข์ ของก้อนธาตุแม้จะมีความทุกข์เพียงใดก็ไม่ใช่เราเป็นผู้ทุกข์ อีกทั้ง ไม่สร้างความสบาย หรือความสงบในความทุกข์ ผู้ใดเห็นว่าไม่มีเราเป็นผู้ทุกข์ ความทุกข์ก็ไม่มีเรียกว่าความทุกข์นั้นดับไป ก็ได้แต่พึงเข้าใจความดับนั้นแท้ที่จริงแล้ว สิ่งที่ตน สิ่งที่ดับคือความรู้สึกเป็นทุกข์หรือรู้สึกเป็นสุข ที่เรียกกันอีกประการหนึ่งว่าเวทนาดับคือความคือเป็นแต่เพียง ความรู้สึกดับเท่านั้น ผู้ใดเห็นเช่นนี้ ทุกข์ก็ ทุกข์ไปเพียงร่างกายส่วนจิตใจก็ไม่มีทุกข์ไปกับมัน ผู้ปฏิบัติธรรมหรือปฏิบัติภาวนาอาจจะบอก กับตัวเองว่าคอยรู้แต่ภายในจิตว่าจิตใจมันว่างอย่างเดียวก็ได้ บางคนอาจจะบอกว่ารูปนามธาตุขันธ์หรือก้อนทุกข์นี้ แกจะทุกข์ก็ทุกข์ไปฉันไม่เกี่ยวกับแก คือให้ยืนรู้ไว้อย่างเดียวว่าจิตใจว่างอย่างเดียวมันไม่เกาะเกี่ยวกับสิ่งใดๆ สรุปว่าชีวิตนี้มันไม่ใช่ตัวตนมันเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่านั้นเอง ธรรมชาติ ภายในก็ไม่มีเป็นแต่เพียงสภาวะแห่งความว่างเท่านั้นเอง หรือเป็นสภาวะแห่งความไม่มีตัวตน จิตจึงไม่ท่องเที่ยวหรือคิดไปคือไม่ไปไหลกับสิ่งที่มากระทบหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อมีความคิดปรุงแต่งใดๆเกิดขึ้น จิตก็คงความเป็นปกติเรียกว่าจิตสงบก็ได้จิตก็ไม่ไม่เหนื่อย แต่ก็ไม่มีพลังหรือไม่มีปิติแต่ประการใดนะครับ นิกายเถรวาทชาวพุทธนิกายเถรวาทบอกว่าเมื่อใด ที่จิตหรือความคิดเฉลียวฉลาดคือจิตเกิดมีสติปัญญา รอบรู้ก็จะเห็นว่าความคิดปรุงแต่งไม่ว่าจะในเวลากลางวันหรือในเวลากลางคืนที่นอนหลับ ล้วนแต่เป็นความฝันหรือเป็นมายาเช่นเดียวกันนะครับ ชีวิตจึงไม่ จริง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับชีวิตเลยนอกจากความคิดความเห็นเท่านั้นที่เกิดขึ้น ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะไขว่คว้าหรือแสวงหาสิ่งใดให้มา จริงๆจากความฝัน เหมือนเราไล่จับเงาตัวเองซึ่งเหนื่อยเปล่า เพราะไม่อาจจะจับเงามากักขังไว้ได้ เหมือนนอนหลับฝันว่ามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ตื่นจากฝันก็ไม่ได้อะไรจริงจังเลยเจกเช่นความปรารถนาหรือความต้องการที่จะไขว่คว้า ลาภยศสรรเสริญความสุขทุกวาสนาบารมีความดีงาม ความร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองก็ล้วนเป็นสิ่งที่มายา ที่หลอก ให้ใจหลงไหล ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้คือสมมุติ เขาเรียกขานกันว่าหาใช่ เรียกขานกันเท่านั้นหาใช่เป็นความจริงใดๆไม่ เมื่อใดผู้ปฏิบัติธรรมรู้ว่าไม่มีตัวเรา รู้ว่าเป็นเพียงสมมุติว่าเป็น ก้อนธาตุและมีแต่ความไม่เที่ยงรู้ว่าชีวิตจิตใจมันก็ไม่ใช่ตัวตน แม้ว่าเกิดคิดนึกไม่ ก็ไม่คิดยุความคิด และไม่คิดเอา อะไรให้มันโง่อีก หากคิดเป็นเช่นนี้ ก็จะทิ้งทุกสิ่งที่คิดนึกถึงจะไม่ทิ้งมันก็ต้องทิ้งของมันเพราะมันคิดคิดไม่ได้นานมันก็เปลี่ยนเรื่องที่คิดใหม่ไปเรื่อยๆเพราะความคิดมันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเราเป็นผู้คิดและมันตั้งอยู่ไม่นาน มันเป็นธรรมชาติหรือเป็นของธรรมชาติความคิดมันก็ต้องดับเอง ถ้าหากว่ามันอยากจะเอาจะจะโลภจะโกรธจะหลงมันก็ถูกธรรมชาติลงโทษเอง ในฐานะฝ่าฝืนกฎธรรมชาติหรือกฎของธรรมชาติเขา ถ้าจิตใจคิดแต่จะโลภไฟโลภก็ลวกลนเผาเอา ถ้าโกรธไฟโกรธมันก็ลวกลนเผาเอา ถ้าหลงไฟมันก็ลวกลน เผาเอาให้ร้อนลนทนทุกข์ ไปเปล่าๆไม่เห็นว่าจะได้อะไรขึ้นมาได้แต่ทุกข์เผาจิตใจเอาเท่านั้นเอง ดังนั้น จิตของ อริยบุคคลจึงปฏิเสธวัตถุสิ่งของ รวมทั้งปฏิเสธลาภยศสรรเสริญ สรรเสริญในโลกธรรมแปดได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศได้นินทาสรรเสริญสุขทุกข์นะครับ แต่ และไม่ยอมรับสิ่งมายาที่จิตคิดปรุงแต่งขึ้น เพราะว่ามันเป็นโลกธรรม คิดไปตามโลกธรรมเท่านั้นเองนะครับพระพุทธนิกายเถรวาทยังสอนอีกว่าการที่มีสติรู้ว่าไม่มีเราและไม่มีใครเป็นรูปในนาม คือรู้ว่าไม่ใช่เราทุกลมหายใจ เราจึงไม่เอาอะไรบนโลก จึงต้อง ดูลมหายใจว่าไม่ใช่เราถ้าหากไม่ภาคเพียรดูดลมหายใจเข้าออกว่า ไม่เป็นลมหายใจของใครเช่นนี้แล้วมันก็ยังยึดวัตถุสิ่งของลาภยศสรรเสริญอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นั่นเป็นเพราะความโง่มันยังอยู่ความไม่รู้มันยังไม่ดับนั่นเอง จึงพยายามทุรนทุรายขวนขวายไฟฟ้าที่จะเอาจะมีจะเป็นจะได้อยากมีอยากเป็น สารพัดที่จิตมันอยากได้อยากมีอยากเป็น ดังนั้นจงเตือนตัวเองว่าจะต้อง ดังนั้นจงเตือนตัวเองว่าต้องรีบเพียรรู้เผาความไม่รู้ขจัดความโง่ให้มันดับสนิทไป ถ้ามันดับสนิทหมดเชื้อไฟไป จึงจะผ่อนจึงจะผ่องใสสดชื่นเบิกบานผ่องแผ้วเป็นอิสระอยู่เหนือโลกโลกุตระ เป็นธรรมชาติที่ปลอดโปร่งว่างเบาไม่มีทุกข์จะพบกับกาย จะพบได้ภายในจิตใจว่ามีสภาวะว่างในทุกขณะ และตลอดระยะเวลาในทุกวันทุกนาที ก็จะ เห็นความไม่มีไม่เป็นอะไรซ่อนเร้นอยู่ในความว่างเพราะจิตคือพุทธะไม่ต้องแสวงหาพุทธะจากที่ใดอีกแล้ว สรุป ว่า จงพิจารณาดูวิชาคือความรู้แจ้งเห็นจริงที่หมุนอยู่ในความไม่รู้อวิชชาที่สำคัญก็คือเราหลงไปยึดเอาขันธ์ห้าว่าเป็นเราว่าเป็นตัวเราแล้วก็ไปยึดขันธ์ห้าว่ามีสุขมีทุกข์มีดีมีชั่วมีรักมีเกลียดหรืออยากได้สุขไม่อยากได้ทุกข์ความทุกข์จึงดำรงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดตลอดกาลตลอดเวลา จบ ในข้อ ในบทที่สิบเจ็ดนะครับ ที่ชื่อว่าปราศจากผู้เป็นสุขและเป็นทุกข์ ทีนี้มีข้อความวลีสั้นๆนะครับ ว่าดังนี้ สรุปว่าทั้งกายและจิตใจนั้นล้วนแต่มีสภาวะธรรมแห่งความเปลี่ยนแปลงและไม่มีความตัวตน คนสัตว์อะไรมันเป็นทุกขัง คือทุกข์ตามสภาวะของรูปนามของธาตุขันธ์ ตามสมมุติไม่มีใครเป็นทุกข์ไม่มีใครเป็นสุข แต่เพราะไม่รู้จักยึดมั่นถือมั่นว่าเราเป็นผู้รับผลในความทุกข์และเป็นผู้รับผลในความสุขนั้นๆนี่คือวลีสั้นๆนะครับ อีก ขอแถมพกวลีสั้นๆอีกอีกนิดหน่อยนะครับว่ากระนั้นเมื่อพิจารณาดูภายในจิตใจก็ดูได้ด้วยตนเองว่าความไม่มีทุกข์ก็คือจิตว่างและจิตว่างมันก็อยู่นอกเหนือจากทุกข์มันจึงไม่เกิดไม่ดับ มันเป็นความว่างล้วนและเป็นความว่างอย่างยิ่ง นะครับเอาละครับวันนี้ก็ ผมก็ได้อ่านบทที่สิบเจ็ดนะครับ มาจบ ก็ขอยุติ ไว้เพียงแค่นี้นะครับเช่นเดิมนะครับ ท่านที่สงสัยไม่เข้าใจหรืออยากจะสนทนาอยากจะสอบถาม สิ่งที่ผมได้อ่านจากหนังสือพลิกทุกข์ สู่สุขอย่างฉับพลันนะครับ หากท่านมีข้อสงสัย หรือมี เรื่องราวที่จะแลกเปลี่ยน กับกับผมนะครับ ก็ยินดีที่จะพูดคุยสนทนาธรรมหรือตอบคำถามข้อสงสัยนะครับ โปรดติดต่อผมทางหมายเลข ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หก แปด เก้า นะครับและ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เก้า สาม เก้า เจ็ด สี่ หก หก นะครับ เอาละครับวันนี้ก็ ขอยุติเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ